ดูดูดูบัวตองเจ้าโซ่ดึงออกไปแล้ว กลัวมากครับผม บัวตองกลัวเสียงครับตองไม่ต้องกลัวลูกตอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบัวตองหลุดขาครับผม ขาหลุดมานี่มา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  มาตองมาตองเข้าเข้าเข้า เข้านี่ เอา ดู สาวๆของเรากลัวมากตองเฮ้าเฮ้า เฮ้าเฮ้าเฮ้า เห็นควันนะครับผมช้างก็กลัวนะครับนึกว่าไฟไหม้นะครับ ดูดูบัวตอง บัวตองกลัวมากเลยครับ กลัวจนเล่นโซ่ไปเล่นโซ่มาตัวยูหลุดเลยนะครับผม ตัวล็อกโซ่หลุดเลย ลมก็แรงด้วยครับวันนี้อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว ครับผมตอนนี้นะครับผมดูสองสาวของเรานะครับ ตกใจ กลัวนะครับผม กลัวเครื่องพ่นยุงครับ อ้าว โอ้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับผมสงสัยจะคิดว่าไฟไหม้บ้านนะครับ ควันโขมงเลยครับผมดูครับ บัวตองอยู่ไม่นิ่งแล้ว บัวตองจะหนีอย่างเดียวครับ โอ้ นะครับเจ้าหน้าที่ก็เห็นช้างครับผมอยากจะมาดูช้างครับบอกว่าช้างของเราเจ๊อ้วนของเรานี้ สง่ามากเลยนะครับ อ่ะบัวตองอยากจะหนีแล้วนะครับดูครับบัวตองอยากจะหนีครับ กลัวครับผมบัวตองกลัวเพราะว่าเขาพ่นรอบๆหมู่บ้านนะครับควันเยอะนะครับ บัวตองกลัวส่วนเจ๊ของเรานิ่งมากนะครับไม่สะทกสะท้านนะครับ โอ้ครับผมควันโขมงเลย เสียงดับไปแล้วนะครับ บัวตองจะหนีครับบัวตอง กลัวครับผม ของเจ๊อ้วนของเรา นี่แล้วจะได้ไม่มียุงครับมือ ครับผมขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลยนะครับผม ก็ลงมาพื้นที่ในหมู่บ้านของเรานะครับ พ่นยุงนะครับพ่นยุง อีกแล้วเสียงอีกแล้ว ดูดูดูบัวตองเจ้าโซ่ดึงออกไปแล้ว กลัวมากครับผม บัวตองกลัวเสียงครับตองไม่ต้องกลัวลูกตอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบัวตองหลุดขาครับผม ขาหลุดมานี่มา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  มาตองมาตองเข้าเข้าเข้า เข้านี่ เอา บัวตองหลุดนะครับผมบัวตองหลุดเลยเล่นไปเล่นมาโซ่หลุด เอาตอง ไหนตัวล็อกอยู่ไหนตอง กลัวจนโซ่หลุดเลยครับผมดู ที่ขันหายครับ ฮัลโหลครับตองเฮ้าเฮ้าเฮ้า มาดิมามาดูมามามาต่อย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับผม นี่มาฝั่งนี้แล้วครับผม ย้ายมาฝั่งนี้แล้ว ดู สาวๆของเรากลัวมากตองเฮ้าเฮ้า เฮ้าเฮ้าเฮ้า เห็นควันนะครับผมช้างก็กลัวนะครับนึกว่าไฟไหม้นะครับ ดูบัวตอง บัวตองกลัวมากเลยครับ กลัวจนเล่นโซ่ไปเล่นโซ่มาตัวยูหลุดเลยนะครับผม ตัวล็อกโซ่หลุดเลย โอ้ดูครับ เอาตองเฮา เฮาเฮา เอาลงเฮานิ่ง กลัวกันทั้งคู่เลยครับ ลมก็แรงด้วยครับวันนี้เอา เอาเอาเอา เจ๊อ้วนร้องทำไม เอานิ่ง อย่าร้องอย่าร้องคำหมื่นอย่าร้อง เอาตองเอานิ่งเอา เอา เอาเอา กลัวครับผมกลัวทั้งคู่เลย เราเอาหญ้าให้กินก่อนนะครับ ครับเอาหญ้าให้กินสงบสติก่อนนะครับผมจะได้ไม่ตกใจมากครับ ส่วนน้องบัวตองนี้ไม่กินเลยครับผมกลัวนะครับ กลัวมาก ทั้งกินทั้งร้องเลยเจ๊อ้วนของเรา ก็เป็นสัญชาตญาณของช้างครับมีควันแบบนี้นะครับเขาก็กลัวเหมือนกันนะครับผม เขากลัวว่าจะเกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ดูน้องตองดมกลิ่นอย่างเดียวเลย ไม่สนใจเลยครับผม วันนี้มี เจ้าหน้าที่นะครับผมมาพ่นยา มาพ่นยุงนะครับมาพ่นยุง ทั้งกินทั้งระแวงไปครับบัวตอง เมื่อสักครู่นี้หลุดเลย ขาหลุดนะครับผม สั่นโซ่ไปสั่นโซ่มาตัวยูหลุดนะครับ เจ๊อ้วนกำลังเริ่มจะกินอาหารได้แล้วนะครับเพราะว่า พนักงานเจ้าหน้าที่ก็คงจะไปไกลแล้วนะครับ ไปไกลแล้วแต่ว่าเสียงยังดังอยู่นะครับ นี่ครับปฏิกิริยาของช้างครับผมเขาจะเร็วมากนะครับ เขาจะเร็วมากเขาได้กลิ่นได้เห็นเขาจะ ระมัดระวังเอาไว้เลยนะครับ ผมอย่างบัวตองนี้จะรีบสั่นโซ่เพื่อจะเอาตัวรอดเลยนะครับ บัวตองนี้จะรีบสั่นโซ่เพื่อจะเอาตัวรอดเพื่อจะ ไม่ให้ตัวเอง ต้องติดอยู่กับ การผูกมัดนะครับ นี่ครับผมเหตุการณ์แบบนี้ถึงทำให้เราไม่กล้าเอาไปไว้ที่ป่าไม่กล้าเอาไปที่ไกลๆครับผมเพราะว่าทุกวันนี้ ไฟป่าไฟอะไรก็ มีเห็นไม่ให้บ่อยนะครับ ผมมีให้เห็นบ่อยนะครับระมัดระวังเอาไว้นะครับ ผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ถ่ายให้ชมนะครับ คำหมื่นกับน้องบัวตองนะครับ กลัว เจ้าหน้าที่มาฉีดยา มาฉีดยุงนะครับ ผม ก็ฝากติดตามนะครับ ผมนะครับน้องบัวตองยังระแวงอยู่ครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ